มาพูดถึงเรื่องราวของ Starbucks นิดหนึ่งนะครับผมที่มีข่าวมาสักระยะแล้ว มันกำลังจะออก Whale List นะครับผมไม่ใช่ White List นะ Whale List คือเรารอเพื่อจะเข้าถึงโครงการ Experience ของเขานะครับผม ซึ่งเขาบอกว่ามันจะเป็น buy digital collectible stamp NFT นะครับผมเป็นแล้วก็มีการ earn earn และ buy นะครับผมนั่นหมายความว่า New Starbucks Odyssey Experience เนี่ยน่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเร้าใจพอสมควรในทางใหม่ของ community ของเขานะครับผม ซึ่งในประสบการณ์นี้เขาบอกว่ามันจะ run ภายในปลายปีนี้นะ นั่นหมายความว่าไม่ไม่เกินเดือน สิบสอง แน่นอนนะครับตามที่เห็นกันแน่นอนเลย สิ่งหนึ่งที่คุณต้องรู้ก็คืออ่ามันมี สอง ส่วนด้วยกันคือ Starbucks Partner Employee นะครับผมก็คืออ่าลูกจ้าง Starbucks จะได้รับไปแน่นอนนะครับผมส่วน Starbucks Reward Member เนี่ยเราก็จะได้คนที่เป็น offer ก็คือคนที่ซื้อนะครับจะได้ไป จากที่เห็นนะครับผมเขาบอกว่า Reward ที่เกิดขึ้นมันจะ Connect Reward First Time นะครับผมแล้วก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่บ่งบอกนะผมว่าคุณสมบัติที่เขาทำใน future ในอนาคต celebrate อนาคตเนี่ยอาจจะมีอะไรที่แตกต่างจากเดิมมากนะครับผมนั่นนี่คือ vision ที่เขามองไว้นะครับผมเขาใช้คำว่า Journey Stamp NFT นะครับผมอันนี้แหละน่าสนใจว่าการผจญภัยของเขาจะเป็นแบบไหนนะครับผม สิ่งหนึ่งที่เขาบอกเขาจะพยายามสร้าง innovative new experience นะครับผมที่เป็น reward ที่เกิดขึ้นสำหรับใครที่ไม่เคยใช้ Starbucks นะครับ Starbucks จะมีบัตรบัตรหนึ่งที่เป็นบัตร เสียตังค์นะครับผมแล้วก็เติมตังค์เข้าไปอ่ะแล้วก็ใช้บัตรนี้ได้นะครับผมแล้วก็เป็นบัตรสะสมนะครับผมแล้วก็สามารถใช้แอปพลิเคชันได้นะครับผมเอาจริงแล้วผมยังมองรูปแบบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตของ Starbucks ไม่ออกนะว่าจะเล่นท่าไหนนะครับผมแต่คิดว่าถ้าเขากล้าเคลมตัวเองว่ามันคือ new experience นะครับผมมันก็ต้อง new experience จริงนะครับผมประมาณนี้คร่าวๆนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับผม เออเจ๊เข้าเจ๊ออกก่อน สามารถไปลง waitlist ได้นะครับ Starbucks นะครับผมลงไม่ยากครับผมแค่ใส่อีเมลของคุณลงไปนะครับผม จอยนะครับผมแล้วก็ใส่อีเมลของคุณลงไปนะครับผมแล้วก็ใส่ ยืนยันนะ notify notify แค่นั้นเองครับผมจบแล้วฮะ Starbucks Reward Member นะครับผมถ้าคุณยังไม่มีนะคุณก็สามารถไปจอยเพิ่มเติมได้นะครับผมซึ่งอันนี้จำเป็นต้องสร้างไว้ก่อนก็ดีนะครับผมเพราะว่าเผื่อถึงเวลาจริงๆแล้วอาจจะ ต้องใช้ร่วมควบคู่กันไปด้วยนะครับผมอันนี้อันนึงที่ผมรู้สึกว่า เผื่อไว้ก็ดีไม่มีอะไรเสียหายนะครับผม โอเคครับ ประมาณนี้คร่าวๆครับผมสำหรับใครสนใจก็มาลองดูได้ใน Whale List นะครับผมแล้วก็สามารถเข้ามาที่ Link Story Starbucks นะครับผม Starbucks Revolutionary Web สาม Experience นะครับผม for its Starbucks Reward Member นะครับผม โอเคครับไปเจอกันสวัสดีครับ